สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ น้องฮักแพงนะครับ กำลังสีขึ้นเวทีนะครับผม กำลังจุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทางครับ
ว้ายก็ทำตามพร้อมกับพ่อพร้อมกับพ่อ
ลูกสาวเฮียหน่อยครับผม
ต้องมี accent หนึ่งสองสาม
โอ้วันนี้สวยใสสีชมพูอองตองครับ
ทางไหนลูกทางไหน
พี่ให้ไปทางไหน ทางไหนครับ ทางนี้ทางนู้นพี่ออสไม่ได้บอก
ว้าวยิ่งกว่าว้าวยิ่งกว่า
เห็นน้องจุดธูป ไหว้เจ้าที่เจ้าทางกะคิดฮอดตอนน้องอุ๋งอิงนะครับ ที่น้อง ประสบความสำเร็จนะครับบัดนี้ มาเห็นน้องฮักแพงครับเดินตามห้อยเอื่อย น้องอุ๋งอิง
เข้าไปอีกเข้าไปอีก ทุกคนรอก่อนเด้อ
บัดนี้ก็สิเป็นร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพงครับพี่น้องบัดนี้ เจ้าภาพจากการจัดงานทั้งร้อยเอ็ดนะครับ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มาเลย เอามาใกล้ๆหน่อย
ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าน้องเคยเป็นแดนเซอร์ของผมเมื่อก่อนนะครับ ว่าน้องเคยเป็นแดนเซอร์เป็นหางเครื่อง คือว่าล่ะ เส้นทางชีวิตของแต่ละคนครับพี่น้องครับเพื่อสิมาถึงจุดนี้ได้ ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้างนะครับ คืออย่างน้องอุ๋งอิงเขาเนี่ยแหละกว่าสิมาเป็นซุปตาร์ได้นะครับน้องก็ผ่านความทุกข์ยากลำบากมาก
ยิ้มนะจ้ายิ้ม มันใบแบบนางงามใบแบบนางงาม ข้างๆเอียงข้างหน่อย นิดเดียวโอเคพอไป มองยิ้ม ยิ้ม เอาไว้ทำแบบขอบคุณอะไรประมาณเนี้ย
แม่นุ่มปอมแปมไปใส่เนาะแม่นุ่มปอมแปม ฮะคนบอกแม่นุ่มก็ไปยืนอยู่ไกลแต่เนาะแม่นุ่มน้ำบ่อาบบ่ น้ำบ่อาบบ่คือไปยืนอยู่ไกลเด้อ
หนึ่งสองสาม
โอ้ปา
หนึ่งสองสาม เอาท่าแบบซาลาเปาซาลาเปา เอาเยอะหน่อยนะแล้ว
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับ วงที่สองฝากพี่น้องติดตามครับน้องฮักแพง ลูกสาวเฮียหน่อยนะครับ
เอาท่าปกติเอาท่าปกติแบบแฟชั่นแฟชั่นโอเค โอเคหนึ่งสองสามยิ้มยิ้ม โอเค
วันนี้โซเฟียไปไหนอ่ะโซเฟีย
ไปเด้อครับผม
ให้มาเห็นวงสอบเยอะ
เอาทีรักคือไปยืนอยู่ไกลเนี่ย ทีรักไปเด้อ
อันซองเบิ่ง
แม่นุ่มคือยืนอยู่ไกลเนี่ย
ยืนอยู่ใกล้บ่ได้
สวัสดีพี่น้องครับ คือมาซ้อมอยู่ไกลแท้น้ำมาอาบบ่
ที่รักเอาไว้เขาไปทั่วนอ
จอบซ้อมเพิ่งอยู่ห่างๆฮะ
อันไหนเป็นที่รักล่ะนั่นลูกสาว
ไปแล้วครับพี่น้องครับขึ้นเวทีแล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยอีกผู้หนึ่งครับน้องฮักแพง
ไปลูกไป standby ได้ลูกไป เร็วเร็วไปด่วนเลยตอนนี้
โอ้ครับผมเป็นยังครับ เนี่ยหน่อยตัวจริงหล่อมาก
ตัวจริงตัวเล็กมาก
ตัว ไปแล้วขึ้นลิฟต์แล้วพี่น้องวันนี้สิขึ้นลิฟต์ แม่กันก็ดูแลดีขนาดพี่น้อง ผมกับแม่กันก็เคยร่วมงานกันตั้งแต่สมัยลำซิ่ง ใช้บริการแดนเซอร์เราตลอดนะครับก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้โคจรมาหากันได้มาทำงานนำกันอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่า โลกกลมอีหลีครับแล้วก็ ที่บ่น่าเชื่อก็คือน้องฮักแพงเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนตอนนั้นก็จำน้องบ่ได้ เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนนั้น <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มจะโตเป็นสาวแล้วนะครับ ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ ไอ้
ไม่มีดนตรี
ฮะ
มีดนตรีได้อยู่
<laughs> เบ้ากบเอาเบ้ากบเอา โอ้ยครับพี่น้องคันช่วงนี้คันเสียงมันเงียบนี่ ก็แสดงว่าเป็นติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเสียงบ่เงียบก็แสดงว่า บ่ติดนะครับ
ตัดไซส์โปรเมียมา ตัดไซส์โปรเมียมาก่อน
นะเดี๋ยวผมก็สิไปเตรียมตัวแต่งใส่ชุดเพชรก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าสิบ่ทัน ออกฉากนะครับผมคลิปนี้ก็สิลงไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็กดติดตามนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับหลังจากเสร็จงานนี้แล้วก็จะไปต่อมินิที่ อีสานลำเพลินครับงานมินิหลังจากเสร็จงานมินิแล้วผมก็จะเดินทางกลับขอนแก่น อำเภอโพนครับพอดีเมื่อคืนมีงานอยู่อำเภอโพนรถแห่นะครับเนาะเมื่อคืนพอกันรถแห่
เอาเมื่อกี้ไปได้ไปรถบ่ได้ไปเอาบัตรบ่
อำเภอ
ได้ไปเอาบัตรมาบ่
เดี๋ยวผมส่งรูปไปก็ได้ใกล้ไปอยู่ โอเคครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ